รู้อะไรนะไม่สู้รู้วิชานะ
ครับ
วิชานะ
ครับ
ชอช้างสองตัว
ครับ
คือความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง
ครับ
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
ครับ
นี่เนาะ ก็ต้องรู้ว่าอะไรคือตัว และทางรอดของตัวมันอยู่ตรงไหน
ครับ
นี่เนาะ ต้องเห็นทางรอดของตัวเนาะ ทางรอดของตัวมีอยู่ทางเดียว คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเออ
ครับ
ตรงนั้นนะ ถ้าตรงนั้นหยุดนิ่งได้ปึ๊กรอดไปเลย
โอ้
<laughs> รอดไปถึงอีก นี่เนาะ ไปเรื่อยๆเลย นี่จ้ะ ไปถึงพระธรรมกาย อ่า ถึงตัวตนที่แท้จริง ถึงจะเป็นยอดดี คือความดีทั้งหลายมันตัดตัดตัดต่อกัน อันนี้อยู่ตรงยอด เออ อย่างนี้นะ รู้อะไรไม่สู้
รู้วิชา
อ่า วิชาชอช้างสองตัวนะ
ครับผม
คือวิชาคืออะไร
วิชาธรรมกาย
อ่า คือความรู้ที่เกิดจาก
การเห็นแจ้ง
ใช่ใช่ รู้รักษาตัวรอด
เป็นยอดดี
อืม นี่นะ ตัวเองต้องหาตัวให้เจอนะ นี่ว่าตัวของตัวอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวนะ แต่ข้างนอกเนี่ย นี่แค่เป็นตัวโดยสมมุติ ยังไม่ใช่ตัวจริงตัวแท้ ต้องไปหาเจอนะ